Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
สวัสดีครับมาติดตามผลการแข่งขันและก็รายงานสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในศึก โมโต ทู และ โมโต ทรี สนามที่ สิบสอง ครับในรายการอารากอนกลางปีที่จบลงไปเมื่อคืนนะครับในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มาติดตามมาดูว่าสถานการณ์ต่างๆของ “ก้อง-สมเกียรติ Chantra และก้องธนกรบัวศรีรวมถึงการลุ้นแชมป์ในรุ่นนี้เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ ในรุ่น โมโต ทู สนามนี้ครับก็แข่งกันทั้งหมด สิบเก้า รอบสนามในรอบของ race ครับเพราะว่าระยะทางต่อรอบที่นี่ครับที่สนาม มอเตอร์แลนด์อารากอนนั้นค่อนข้างยาวเลยทีเดียวสนามนี้ครับมีนักแข่งที่โดนปรับ สาม อันดับในส่วนของ grid start อยู่ทั้งหมด สี่ คนครับ นั่นก็คืออัลเบิร์ตอาเรนาสอเล็กเอสกวีนะครับฟิลิปซาลัสรวมไปถึงเดนิสฟอร์เจียนั่นเอง grid start ครับก็มาดูกันตรงนี้ครับ grid start เนี่ยตำแหน่ง pole เป็นของเจ็คดิกสันครับตามด้วยดิโอโกโมเรราแอรอนคาเนตเดนิสออนจูครับโทนี่อโบลิโนนะครับรวมไปถึงอลอนโซโลเปส ในแถวที่สองนะครับแถวสามมีโจโรเบิร์ตครับเชเลสซิโนวีเอตติแล้วก็อัลเบิร์ตอาเรนาส grid ที่สิบเป็นของกอนซาเลสครับสิบเอ็ดเฟมินเดลเอเกครับสิบสองมาโกสลามิเรส grid ที่สิบสามครับโบเบนสไนเดอร์สิบสี่ “ก้อง-สมเกียรติ Chantra ครับ grid ที่สิบห้าเป็นอีซันเกวาร่าสิบหกไอโอกุระครับ grid ที่สิบเจ็ดเป็นซอนต้าฟันเดงคูเบิร์กสิบแปดเป็นอายุมุซาซากิครับ ดารินบินเดอร์อยู่ใน grid ที่สิบเก้าฟิลิปซาลัสอยู่ใน grid ที่ยี่สิบครับยี่สิบเอ็ดเป็นมาริโออาจี ยี่สิบสองแบร์รี่บาลเติร์สยี่สิบสามเป็นเจาเม่มาเซียครับอันดับที่ยี่สิบสี่ก็คือทางด้านของเซนนาเอเจส ยี่สิบห้าเจเรมี่โอโคบ้ายี่สิบหกชาบี้กาเดลุสครับ grid ที่ยี่สิบเจ็ดเป็นของแดเนียลมุนยอชยี่สิบแปดเซอร์จิโอกาเซียครับจากฝูงยี่สิบเก้าเป็นเดนิสฟอร์เจียสามสิบชาเบียอาติการ์ดแล้วก็ปิดท้ายสองอันดับนะครับด้วยฮอเก้นามาโรและทางด้านของอเล็กเอสกุยครับ นี่ครับแข่งกันทั้งหมด สิบเก้า รอบสนามที่มอเตอร์แลนด์อารากอนครับในประเทศสเปน ช่วง race start ออกมาครับช่วงแรกแจ็คดิกสันทำได้ดีครับ แล้วก็มีพลาดล้มไปตั้งแต่ รอบแรกเลยก็คืออีซานเกวาร่า แล้วหลังจากนั้นต่อมาตรงนี้ครับก็เป็นแอรอนคาเนตครับที่พลาดล้มเช่นเดียวกัน โบเบนชไนเดอร์ก็ล้มครับในรอบต่อมาที่โค้งหนึ่งครับ “ก้อง-สมเกียรติ” ออกตัวไม่ดีเท่าไหร่ตกไปอยู่ สิบหก ครับ แต่ว่าพอผ่าน สอง รอบแรกขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ได้เหมือนเดิม กลุ่มหน้ามีโทนี่ โบลิโนไล่บทสนุกเลยครับกับเจคดิกสันแล้วก็เฟมินดาวเดเก รวมถึง rookie อย่างดิโอโกโมเรล่าและเดนิสออนจูครับ กลุ่มหน้าเนี่ยทางด้านของโบลิโนขยับขึ้นมาได้ก่อนครับ ขณะที่ “ก้อง-สมเกียรติ” ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับ ไล่ตามฟิลิปซาลัสอยู่ นี่เป็นจังหวะที่แอรอนคาเดตนั้นเบียดกับมาริโอกอนซาเลสครับ ที่โค้งเจ็ด ไอโอคุระก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับ grid start ไม่ค่อยดีครับ แล้วเจ้าตัวเองก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กน้อย คะแนนสะสมก่อนหน้านี้เนี่ยตามอยู่ ยี่สิบ คะแนน ส่วนกาเซียอยู่ข้างหลังเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่เป็นจุดเปลี่ยนของสนามนี้ เฟมินาเดแกครับ เกี่ยวกันกับเดนิสซอนจูแล้วก็ล้มไป นี่ครับ จุดนี้ จังหวะบีบลายเข้ามาพร้อมกันครับ แล้วไม่มีทางไป ปะทะเข้าเต็มๆ ออกจากการแข่งขันไปครับ เฟมินดาเดเก ในโค้งที่ สิบสี่ นี่ครับ ขณะที่การแข่งขันดำเนินต่อครับ เชเลสติโน วีเอสตีครับ ที่ก่อนหน้านี้อยู่ในกลุ่มหน้าหลุดออกไปครับ แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ข้างหลังด้วย นี่ครับ ตกลงไปอยู่อันดับที่ สิบสาม เลยครับสำหรับตัวของเชเลสติโน วีเอสติ โทนี่ โบลิโนพยายามไล่จี้เจคดิกสันเข้าไปเรื่อยๆครับ แต่ยังไงก็ไม่สามารถแซงเจคได้ นี่เป็นจังหวะที่ วีเอสตินั้นโดนโจโรเบิร์ตครับ ทิ่มเข้ามาที่โค้ง สิบหก โดนชนเข้าที่ลำตัวเต็มๆครับ ช่วง เก้า รอบสุดท้าย เซอร์โจกาเซียโดน long lap penalty ครับ สุดท้ายเจ้าตัวก็ขี่ไม่จบ race ครับ นำรถเข้า pit ไปเลย มีปัญหาด้านสภาพจิตใจแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายเลยครับ เซอร์โจกาเซียในสนามนี้ ภาพมุมมองตรงนี้ครับ ไอโอคุระขยับขึ้นมาครับ แล้วก็แซงเชเลสติโนวีติขึ้นมาด้วย ค่อยๆไต่ขึ้นมาครับ ก็จะทำให้ตัวเขามีคะแนนสะสมนั้นเก็บได้มากขึ้น โจโรเบิร์ตโดน long lap penalty ครับ ช่วง ห้า รอบสุดท้าย แล้วพอเข้าไปครับ ออกมาปุ๊บโดน “ก้อง-สมเกียรติ” แล้วก็มาร์กอส รามิเรสแซง นี่ครับ ก้องขยับขึ้นมาถึงอันดับ เจ็ด แล้วก็พอแซงโจโรเบิร์ตก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ หก ได้สำเร็จ แล้วคนที่ทำเวลาได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ ก็คือเจคดิกสันกด Fastest Lap ครับ ฟอร์มดีจริงๆ นี่เป็นจังหวะที่มาร์กอส รามิเรสครับแซงโจโรเบิร์ต “ก้อง-สมเกียรติ” จันทราครับ ผู้บรรยายก็พูดถึงค่อนข้างเยอะครับกับการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ MotoGP ในฤดูกาลหน้า แล้วก็มองว่าเป็นหนึ่งในนักแข่งที่กอบกู้อันดับได้ดีครับ จากกริดที่ สิบสี่ ไต่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ หก ได้ ช่วงสองรอบสุดท้ายครับ เจคดิกสันนำแล้วก็ตัวของ โทนี่โบลิโนไล่ไม่เข้าแล้วครับ สุดท้ายก็เป็นเจคที่เดินหน้าสร้างผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงจุดเปลี่ยนสุดท้ายโจโรเบิร์ตที่ยังคงมีลุ้นแชมป์โลกอยู่ก็ไปพลาดล้มครับคุณผู้ชม ไร้แต้มไปครับ เข้าไปในโค้งเดียวกันกับ ตัวของ มาร์กอส รามิเรส ไร้แต้มครับโจโรเบิร์ตแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองหล่นไปอยู่อันดับที่สี่ โดนอลอนโซโลเปสเบียดขึ้นมา คะแนนสะสมในตอนนี้ไล่บี้กันสนุกเลยครับ โอกุระบีบเข้ามาก็จะเหลือตามหลังเซอร์โจกาเซียแค่สอง สิบสองแต้มเท่านั้น นี่ครับผู้ชนะของ race นี้ได้ฉลองสุดเหวี่ยงครับโจโรเบิร์ตขอไปครับเป็นทางด้านของเจคดิกสันผลงานดีจริงๆ อันดับที่สองโทนี่โบลิโนครับอันดับที่สามเดนิสออนจูนักแข่งดาวรุ่งครับนี่เป็น จังหวะที่มาร์กอส รามิเรสแล้วก็โจโรเบิร์ตนั้นเข้าไปในโค้งพร้อมกันครับโจโรเบิร์ตพยายามพลิกลายปุ๊บแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับล้มไปครับพายซ้ายล้ม เจ้าตัวก็โมโหเลยครับเสียใจครับโจ คะแนนสะสมกำลังไล่มาด้วย เจ้าของทีมของอเมริกันเรซิ่งก็เสียดายครับ และนี่เป็นโพเดียมแรกในฤดูกาลนี้ของโทนี่อาโบลิโนครับ มีฟาบิโอกาตาโร่เข้ามาแสดงความยินดีด้วย ได้ร้องเพลงชาติอังกฤษ ที่ประเทศสเปนครับเจคดิกสัน มาดูผลกันครับเจคดิกสันชนะไปตามด้วยอาโบลิโนและก็ออนจูครับสามอันดับบนโพเดียมอันดับที่สี่อลอนโซโลเปสอันดับห้าเป็นมาริโอกอนซาเลสครับอันดับที่หก SomkiatChantra ไล่ขึ้นมาได้ดีมากครับเก็บสิบแต้มสนามนี้อันดับที่เจ็ดเป็นมาร์กอส รามิเรสครับแปดไอโอคุระ เก้า ดารินบินเดอร์สิบเชเลซิโนวีเอติ สิบเอ็ดซาลัชครับสิบสองอายุมุซาซากิสิบสามเป็นแบร์รี่บอลเตอร์สสิบสี่ซอนต้าฟานิกูเบิร์กครับอันดับที่สิบห้าก็เป็นของมาริโออาร์จี สิบหกเอเจียสสิบเจ็ดโมเดียโกโมเรราครับรูดลงไปถึงนู่นเลยปีที่สิบแปดอัลเบิร์ตอาเรนาสนะครับ อันดับที่สิบเก้ามาเซียครับ ต่อด้วยมุนยอชอัลโคบาชาบี้คาเดลุสฮอเก้นาบาโรแล้วก็อเล็กเอสกรี ไม่จบการแข่งขันหลายคนเลยทีเดียวครับมีโจโรเบิร์ตเดนิสฟอกเจียนะครับเซโจกาเซียอัลเดเกคานเนตนะครับโบเบนสไนเดอร์อีซานเกราแล้วก็ชาเบียอาติกาด คะแนนสะสมตอนนี้สูสีกันมากครับเซโจกาเซียยังคงนำอยู่ครับไม่มีแต้มสนามนี้โอกุระบีบระยะเข้ามาเหลือสิบสองคะแนนเท่านั้น อันดับที่สามอลอนโซโลเปสครับตามยี่สิบเก้าอันดับที่สี่เป็นตัวของโจโรเบิร์ตครับตามอยู่สามสิบสองคะแนนอันดับที่ห้าเจคดิกสันครับ ตามสี่สิบสามอันดับที่หกเฟมินอัลเดเกครับอยู่อันดับที่หกตามหลังอยู่ห้าสิบคะแนน เวียติเจ็ดครับมาริโอกอนซาเลสแปด คาเนตเก้าโทนี่โบลิโนขยับขึ้นมาติดท็อปสิบครับอยู่ในอันดับที่สิบ ก้อง-สมเกียรติจันทราสนามนี้เก็บได้สิบแต้มครับแต่ว่าอันดับหล่นไปอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับตามผู้นำอยู่แปดสิบแปดคะแนนก็ยังคงมีลุ้นไล่ขึ้นไปครับ ขณะที่กลุ่มหลังตรงนี้ครับก็สถานการณ์เข้มข้นพอสมควรเลย ส่วนคะแนนสะสมประเภททีมประเภทเฟรมครับบอสซอสคูโร่นำอยู่ครับแต่โดนคาเล็กซ์ไล่จี้เข้ามาเหลือแค่สามแต้มเท่านั้น ผ่านครึ่งฤดูกาลหลังมา ดูเหมือนว่าเฟรมคาเล็กซ์นั้นจะบีบระยะห่างแล้วก็ทำได้ดีกว่าบอสซอสคูโร่ ประเภททีมเป็น เอ็ม ที Helmet เอส เอส ไอ ครับกำลังนำอยู่ครับมีสามร้อยสิบสองคะแนนตามด้วย Speed Up Only Fan American Racing ครับ ส่วน Honda Team Asia ครับเป็น “ก้อง-สมเกียรติ” คนเดียวที่เก็บคะแนนได้แล้วก็สนามนี้เนี่ยมาริโออาจีก็เก็บคะแนนได้เหมือนกันนะครับก็รวมกันเป็นเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนรั้งอยู่ในอันดับที่เก้าครับ ส่วนผลการแข่งขันในรุ่นโมโนทรีครับคุณผู้ชมก็เป็นรูเอด้าชนะไปครับตามด้วยคอลินไวเยอร์อันดับสองอันดับที่สามก็คือลูก้าลูเนตตา สี่ดาบิดอลอนโซครับอันดับที่ห้าโจเคลโซหกเป็นทายโยฟูรุซาโตะอันดับที่เจ็ดดาบิดมุนยอสครับอันดับที่แปดชาบิซูรุตูซ่าเก้าเป็นดานิเอลโฮกาโดแล้วก็อันดับที่สิบเป็นของมาเตโอเบอร์เตลลี่นะครับ อันดับที่สิบเอ็ดอาเดียนเฟรนเดสครับสิบสองอีบันโอโตล่าสิบสามเซฟานโนเนป้าครับสิบสี่ทัตสุกิซูซูกิแล้วก็ปิดท้ายอันดับที่มีแต้มก็คืออันดับสิบห้าครับโจเอสเตบัน น่าเสียดาย race นี้กองไทกรบัวศรีครับในช่วงกลาง race เนี่ยไต่ขึ้นมาถึงอันดับที่สิบหกมีลุ้นแต้มเลยครับคุณผู้ชมแต่จากการที่ push หนักมากครับก็โชคร้ายพลาดล้มไป ก็พลาดทั้งโอกาสคว้าแต้มแล้วก็ไม่จบ race ในสนามนี้ คะแนนสะสมครับดาวิดลอนโซยังคงเป็นผู้นำอยู่ในฐานะจ่าฝูงครับ มีสองร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนคอลินไวเยอร์อยู่อันดับสองห่างออกไปเจ็ดสิบห้าคะแนนครับอันดับที่สามอีบันออโตล่าครับห่างแปดสิบคะแนนอันดับที่สี่ห่างแปดสิบเอ็ดก็คือเดนิโฮกาโดครับและก็อันดับห้าดาบิดมุนยอช ห่างออกไปหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน นั่นก็เป็นสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรุ่น โมโต ทู และ โมโต ทรี นะครับ ซี เอฟ Moto นำอยู่ในตารางคะแนนสะสมประเภท Constructor Championship ตามด้วย เค ที เอ็ม ห่าง สิบสาม แต้มครับนิดเดียวครับ คะแนนสะสมประเภททีมครับก็เป็นทางด้านของ ซี เอฟ Moto Gaviota Aspar Team นะครับนำอยู่มีสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับการแข่งขันในรุ่น โมโต ทู และ โมโต ทรี ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ